สวัสดีครับ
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 พวกเราเดีย avengers ครับ
ครับ
ผมมังกี้ชูดครับ
ผมเบอร์จิตครับ
ผมชาปุยครับ
ปุ้ยนี่เป็นแขกรับเชิญนะครับ
ครับผมเป็นคนอินเดียครับ
เก็บปุย
ทำไมครับ
เป็นแขกครับ วันนี้มาทำอะไร
วันนี้เราจะมา Review ฮีโร่กันครับ
จัดไปครับ
ฮีโร่ใน Lost Saga เนี่ยมีประมาณ ตอนนี้น่าจะ131ตัวแล้วครับตอนนี้
โอ้โห นับขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เล่น
เราจะมา
เล่นจริงตัว
Review เล่นตัวเดียวครับ เราจะมา Review ทีละตัวกันเลยนะครับ พยายามจะทำให้ครบทุกตัวนะครับ
ครับ
ตัวเริ่มจากตัวแรกเลยนี่ อยู่ในตัวดำนี้ มีนามว่า iron Knight ครับ
ครับผม
หรืออัศวินเกราะเหล็กในตำนาน
โอ้นี่ชื่อภาษาไทยเหรอครับ
นั่นมันไอรอนแมน
โอ้โห
ฉายาเขาถึกเท่เร็วครับ
เร็วยังไงครับ
นี่ครับ นี่ครับเร็วไหม
เป็นคนนิสัยไม่ดีครับเป็นคนเร็วครับ
โอ้โห ไม่น่ามันเร็วครับ
อ๋อ
5 บาท10 บาทคุณเข้าหมดนะครับ
Review กันเลยครับ ตัวนี้ครับ ฟัน4ทีนะครับ
โอ้โอ้โอ้
นี่ครับกดตีธรรมดา4ที
โอ้ แล้วถ้าฟันก่อนสี่ทีครับ
ฮะ
ถ้าฟันก่อนสี่ทีครับ
ฟันก่อน4ที
ถ้าฟันสามทีครับ
อ๋อ ฟัน4ทีนะครับ ทีสุดท้ายสามารถกดค้างไว้ได้นะครับ ดูนะครับ
ครับ
นี่ครับ มันจะเด้งขึ้นไปสูงขึ้น
อืม
อันนี้คือปกติ
เพื่อ
เดี๋ยวดูปกติ นี่ครับ ปกติถ้าเรากดชาร์จครั้งสุดท้ายเนี่ย
โอ้โห
มันจะชาร์จนานหน่อยแล้วเด้งสูง
โอ้โห
ต่อไป dash attack นะครับ นี่คือดีธรรมดากดวิ่งแล้วกดดีธรรมดา
โอ้โห
อือหือ
ถ้าดีค้างจะเป็นการเสยขึ้นมาครับ
อืม
ไปดูการกระโดดตีนะครับ กด A แล้วกด D ธรรมดาจะไปกดอย่างนี้ครับ จะเป็นอย่างนี้ตีธรรมดา แล้วกดกระโดดแล้วดีค้างครับ นี่ครับ จะแทงให้มันนั่งลงไป
ถ้าดีไม่ค้างครับ
ดีไม่ค้างก็ไม่ต้องจ่ายเงินครับ
ครับผม ครับ
ดู counter attack กันครับ
ครับ
นี่ครับ
อืม
อืม
เสยเลยนะครับ
มาดู skill กันเดี๋ยวครับ skill ตัวนี้ ถ้ากด Q skill Accessory เนี่ยจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ
ครับจัดมาครับ
ทำให้เพื่อน <laughs> เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ
วิ่งเร็วขึ้นเลยฮะ
ไม่เห็นเร็วเลยครับ
อันนี้คนอยู่คนละทีมครับ นี่ฮะวิ่งเร็วกว่านะครับ
ขอสักครู่ครับ
กระโดดไกลด้วยนะครับ
ไหนครับ
นี่ครับกระโดดไกล ต่อไปนะครับ skill หมวกจะเป็นการโขกคู่ต่อสู้ให้มึนนะครับ นี่ครับ
เฮดบัต
สองตัวน่าจะโดนครับลองมายืนใกล้สองตัวเลยครับ นี่ครับหนึ่งคู่ครับ
โอ้โหแล้วสามตัวโดนไหมครับสามตัว
ครับ เดี๋ยว
โอ้
นี่ครับโดนครับ
โอ้โห สี่ตัวโดนไหมครับสี่ตัว
อ๋อแล้ว
สี่ตัวไม่เอา
โดย skill ชุดนะครับ skill ชุดจะเป็น passive นะครับหรือ skill ติดตัว ทำให้ถึกขึ้นนะครับแล้วก็คู่ต่อสู้ตีมาเนี่ยจะเด้งกลับ
ครับ
ดีสิครับคุณจะปุย
นี่นะ
เฮ้ยเด้งครับเด้งครับ
เด้งเด้งครับ
โอ้โห
เด้งครับ ถ้าสามทีนี่จะเด้งเด้งเด้งนะครับ
โอ
ถ้าสองทีครับ
้
ถ้าก่อนสามทีก็เป็นสองที
นี่ครับสามารถทำให้เราหนีง่ายขึ้น
ถ้าหลังสามทีอะครับ
หนึ่งทีครับ
ต่อไปเป็น skill อาวุธครับ
ครับ
skill อาวุธเนี่ย ถ้ากดปกติเนี่ยจะเป็นการฟันสามทีอย่างสวยงาม
ครับ
นะครับ และกระโดดใช้เนี่ยนี่ครับจะเป็นการแทงลงไปนั่ง
นี่คุณเป็นเกย์หรือเปล่าครับเนี่ย
ทำไมครับ
คุณฟันผู้ชายครับ
skill Q กับ skill อาวุธเนี่ยสามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับลองดูครับ
ครับ
ตีมาสิครับ
อือ
นี่ไหมครับ
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> รอ skill อาวุธครับตีมาครับ
โอ้โหระดับประเทศจะรู้ไหมเนี่ย skill ไหมเนี่ย
นี่ครับ
โอ้โห
โอ้
ไหนคุณลองสวนผมมาสิครับ
ปกติก็ใช้ได้ทุกตัวป่ะครับ
โอ้โหนี่
นี่ได้เหมือนกันครับ
โอ้โห ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
มีเรามาจะโชว์ combo เล็กน้อยครับ combo เล็กน้อยให้เรากระโดดนะครับ
ครับ
แทงครับแล้ววิ่งนี่ครับแล้วตี
โอ้โหนี่ทีเดียวเลยครับ
นี่ครับ ปกติได้4ทีครับอันนี้คือพลาดลองใหม่ได้ครับนี่ครับ
ครับ ครับ
แล้วตี4 ทีครับ
โอ้โห เหมือนเดิมเลยครับ
วันนี้ปกติแล้วครับ
อันนี้ไปต้องไปฝึกกันเอาเองนะครับ
ไปซ้อมที่หนังแล้วก็มาอัดคลิปไหมครับ
ครับ
เอาเป็นลองโดดตีข้างหลังครับ
ครับอุ้ย
นี่ครับนี่ครับ
โอ้โห
เล็กน้อยครับสเต็ปเล็ก
คอมโบ
ครับปวชเลยครับ
น้อย
อะไรครับ
ทำไมครับ
เทคนิคดีครับ
ครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับตัวนี้ตัวแรกของเราครับ ก็ขอจบการ Review ไปเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ